ดีครับพี่น้องครับเสาร์นี้จัดส่งงัว สองชุดครับชุดแรกลงสนมครับแม่ลูก ชุดที่สองเป็นงัวทองครับทองเก้าเดือน ตอนนี้ลงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ เดี๋ยวไปเบิ้งบรรยากาศตอนลงงัวน้ำกันครับ ไปครับพี่น้องครับ มาหอดจอดเถิงครับ บ้านโคกสวัสดครับ
อีขวัญฟ้ามา
บ้านโคกสวัสดส่งงัวคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเด้อครับ เด้อ งัวทอง ทองเก้าเดือนสีออกแล้วครับ พี่น้องครับประมาณสองอาทิตย์หรือว่าอาทิตย์หนึ่งนี่แหละจอบซอยกันครับ จอบซอยกันเด้อสีออกแล้ว บ้านโคกสวัสดบ่ครับหรือสวัสด
ครับโคกสวัสด
โคกสวัสดเด้อคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านอู้ยใหญ่ครับ ใหญ่ก็อยู่ในคลิปเด้พี่น้อง บ่บ่เพียงเด้ตัวนี้ ให้ซื้อ <laughs> ขอบคุณครับพี่น้องครับ เก้าเดือนนิดๆเก้าเดือนนิดๆมันมันนมไข่เหรอครับ นมไข่แล้ว โคมนี่สิไปส่งอันอำเภอสนมนะครับ เด้อรอจังหน่อยครับอำเภอสนมครับ
ได้ละ
สุรินทร์เนี่ยครับวันนี้ครับ ใช้ง่วง่วไผสิขาย บอกมา
สองแล้ว
<laughs> อ้าว
เอาเอา
ทำพิธีครับผู้ใหญ่บ้านทำพิธีอยู่ครับอุ้ยยืนงามขนาด นี่ครับ
เอาเอา
ดังอ่อนๆจับได้
โอเคโอเค
โอ้โหเด้ออีหลาเด้อโอ้โหเด้อออกตัวเมียให้เพิ่นเด้อ
อืมออกลูกแม่
ไปไปไปล่ามไปก้อนบัดนี้
นี่ละเสียวลำน้ำบุรีละ
เออล่ามนี่ก็ได้
เออ
ล่ามไปโซ่ก่อนล่ามไปโซ่ก่อน
ไปสู้สะเกิน
โซ่ซะก่อน
มาหลามากินยาพี่ลูก
ออกน่องได้น่องใหญ่ๆเด้อ เครื่องคุทั้งสีพุ่น <laughs> อุ้ยมีหอดกงใหม่ครับกงใหม่ กงบก กงใหม่พัน
เพิ่น
อืมไม่ซ้ำขายเนาะ
เพิ่นบ่ได้เอิ้นกูบ่ได้พูนซับเด้นี่เพิ่นเอิ้นแบบเออพูนซับเพิ่นเปลี่ยนชื่อ
พุ่นซับ ต้น ต้นพุ่นซับบ่แม่นต้นบกเด้พี่น้องเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่ครับต้นไม้มงคล
ต้นไม้มงคลเป็นพูนซับ
ต้นพุ่นซับเด้อต้นบกบ้านเฮาต้นพุ่นซับ เปลี่ยนชื่อใหม่ครับ พุ่นนะโอ้มีแต่ต้นใหญ่ๆ อ่ามองอยู่มองเศร้าดีครับพี่น้องครับ อันนี้มันเป็นตำบลตำบลหยังกับพ่อ
ตำบลหน้าผือครับ
ตำบลหน้าผือ
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ มื้อนี้ส่งผู้ใหญ่บ้านครับงัวทองไก่ขอดครับของบ่าวตึงครับ เดี๋ยวสิเดินทางไปส่งอำเภอสนมต่อเด้อพี่น้อง เดินทางก่อนครับ สวัสดีครับ นอนนอนสั่งก็ได้ <laughs> นอนสั่งนั่งสั่งก็ได้ <laughs> บ่ยากบ่ยาก ครับผมสวัสดีครับ